ครับสวัสดีครับ ผมเป็นตัว ChannelRL นะ เอฟ ซี ก็ขณะนี้เป็นสายประกวดนะฝนเริ่มตกแล้วผมมีร่มนะผมพามาด้วยนะเผื่อ safety เอาไว้นะ มาดูโซนิกนะครับร้อยยี่สิบห้าซีซีนะฮะเสียดายนะ มันไม่ clean ซะแล้วนะกับมีความชื้นนะฮะแต่ว่ายังสวยงามมาอยู่นะในการดีไซน์แล้วนี่เหมือนเดิมครับ เอา คนละคันกับเมื่อกี้ด้วยว่าป๋าลัง อ๋อแกมีสองคันนะครับ คันเมื่อกี้ดับดีมนะ ไปแล้วนะ เอฟ ซี ก็คันนี้ด้วยเหมือนกันนะ มันสั่นเล็กน้อยนะ ผมไม่ได้ใช้นะฮะ gimbal ในการที่จะให้มันแก้สั่นนะ ผมใช้มือแล้วก็เดินไปนะ เอฟ ซี ก็เดี๋ยวมาดูข้างหน้าแล้วกันนะ สดๆเลยนะฮะ เดนะฮะ ผมก้มหน้าก้มล่างนะ คงอย่านะฮะ อายุมากแล้วคงจะมึนๆนะ เอฟ ซี นี่นะฮะ เค พี อะไรแต่งนะ เอฟ ซี ไปที่ร้านก็ได้เลยหาหรือว่าหาข้อมูลที่นั่นก็ได้นะ เอฟ ซี นี่ฮะโอ้โห double disc นะฮะ disc คู่หน้าเลยนะ ก็ใช้ Brembo เหมือนกันนะ เอฟ ซี ล้อล้อใช้คาร์บอนนะคาร์บอน รู้ยี่ห้ออะไรนะก็คาร์บอนเหมือนกันนะแล้วแต่แบรนด์นะ ใช้โช้คนะ อาร์ ที Street หกนะ เอฟ ซี นี่ แล้วก็ นะฮะ นี่ มาดูข้างบนนะ สวยงามจริงนะ เอฟ ซี นี่ ความร่มรื่นความสวยงาม สีทองนะ เป็นสีที่มันอมตะนะโหมาดูใช้ตัวนี้นะ ใช้ตัวกันสะบัดนะ อาร์ ซี บี นะ แล้วก็ regulator นะฮะ ควบคุมน้ำมันจ่ายน้ำมันนะฮะ แล้วก็ นี่ฮะ โยงนะครับโยงสีทองด้วยเหมือนกันนะคงจะเป็นสแตนข้างนะครับ ไทเทนะ เอฟ ซี เนี่ย ใช้โช้ค วาย เอส เอส เหมือนกันนะ รุ่นแบบนี้นะ เอฟ ซี โซ่สีเขียวนะครับ ดุมดุมดุม ซูนอะไรสักอย่างนะดุมอะนะ อ่านยากเหลือเกินนะ นี่นะฮะ ก็เบาะนะ เอกนาทองนะครับ รุ่นประเทศไทยนะครับภาษีประเทศไทยนะ เอฟ ซี นี่ น้องแม็กนับคลาสสิกนะ เคยเข้าไปประกวดนะครับ เอ่อ ตำบลปากนานะครับอำเภอบาเหลียงนะครับจังหวัดตรังนะ นี่ ป๋าลังนะครับรถลายนะครับ เบอร์โทรนะ ติดต่อเป็นเพื่อนกันนะ เบอร์นี้เลยนะ เอฟ ซี สุดยอดนะ ป๋าลังนะ อ่านผิดไม่ว่ากันนะ ผมอายุมากนะครับ เจ๊อันนะฮะดีมซิ่งนะก๋วยเตี๋ยวเรือนะ หาดเรานะ เบอร์โทรตามนี้เลยนะ สั่งนะฟู้ดแพนด้ามาได้เลยนะ แล้วก็นะฮะ มุมหลังก็สวยดีนะครับ ใช้หนึ่งนะฮะ ท่อสูตรหนึ่งเฉพาะในสนามเท่านั้นนะครับ เอฟ ซี แล้วก็ใช้ดิสเดี่ยวนะฮะ ดิชินนะดิสดิชินนะฮะ แต่ว่า บัมเบรกนะฮะบอมโบนะ นี่ มีสลักด้วยนะฮะ หนองแหม่มหนองอะไรสักอย่างนะคลาสสิกนะ เอฟ ซี ก็อย่าลืมฝากเป็นกำลังใจนะป๋านัท เอาอะไรล่ะเนี่ย ป๋านัทนะฮะ หิน ข้อควายนะ เอฟ ซี แล้วก็ป๋าลังนะรถลายนะ สรุปว่ามีหลายแบรนด์เหลือเกินนะเป็นเพื่อนๆกันนะฮะ เอฟ ซี ก็อย่าลืมกดติดตามนะถูกใจในคันนี้ด้วยนะ โซนิก หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซีนะครับ อ้าวเป็นกำลังใจมากนะฝนตกนะมันไม่สามารถที่จะนะเดินแล้วก็ถ่ายรูปไปนะครับให้มันนี่มันก็สั่นไปเรื่อยๆนะฮะขอบคุณนะครับติดตามอย่าลืมติดตามในเพจ Channel RL ฝั่ง YouTube แล้ว NGO ด้วยนะฮะ เอฟ ซี แล้วก็แฟดยาลาด้วยนะขอบคุณนะครับ เอฟ ซี